บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันว่าโลก
ภารกิจของผมวันนี้ก็ test เจ้า Nissan Almera เกียร์ธรรมดาเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ขึ้นยอดดอยอินทนนท์ ว้าว หลายคนบอกมันจะทำได้หรือ เดี๋ยวก็รู้ครับ ว่าความสูงระดับน้ำทะเล สองพันสองร้อย กว่าใช่ไหม นะฮะ ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย Nissan Almera จะพิชิตได้หรือไม่ เดี๋ยวชมกันเลยครับ
ไป เหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
ว้าว เห็นกลุ่มเมฆหมอก บนท้องฟ้าไหมครับเมื่อกี้ ผ่านป้ายระดับความสูงเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรมาแล้วนะครับ สำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ เส้นทางในช่วงปลายดอยอินทนนท์ก็จะชันค่อนข้างมาก ตอนนี้เราก็เดินด้วยกำลังเกียร์สามอยู่นะครับ ถ้ามีที่ส่ง รอบมานะฮะก็สามารถที่จะหลุดพ้นได้ ถ้าสมมติเรามาช้าเนิบเกินไปก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเกียร์สองนะครับ อย่างว่าครับมีตัวประกันมาด้วยคือมีเด็กอยู่ข้างหลังด้วยการขับรถแบบผู้ใหญ่ เห็นใจคนข้างหลังก็คือเราเราก็ต้องไม่เบียดโค้งมากเกินไปถ้าเบียดโค้งมากเกินไปก็ก็ เขาก็อาจจะอ้วกได้ ก็เลยขับรถแบบสุภาพนิดนึง
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ พเนจรกระเป๋าเดินทา ง มุ่งไปเถิดสู่ขอบฟ้ารางราง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้า
ก็ดูจากแรงแล้วไปไหวครับ
โลกไม่ร้างเพราะชีวิต
รถเกียร์ออโต้ข้างหน้าดูท่าทางจะอืดกว่าด้วยซ้ำนะ อันนี้เกียร์ธรรมดา ขึ้นด้วยตำแหน่งเกียร์สองนะครับ ตอนนี้ใกล้ ระยะค่อนข้างเดี๋ยวจะเห็น จุดชมวิวด้านบนแล้วนะครับ อ่าเห็นพระมหาธาตุแล้วครับ อยู่ด้านบนลิบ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  ที่เสียจังหวะจากรถคันหน้านะทำให้เราจะต้องกลับมาเชนเกียร์หนึ่ง รถข้างหน้าช้า ว้าว
ก้อนหิน
Nissan Almera พิชิตยอดดอยอินทนนท์ เย้ เห็นยอดพระมหาธาตุแล้วครับข้างบน โอ้โหกลิ่นคลัตช์ไขไหม้เพียบเลยขับรถแบบ แตะคลัตช์เหยียบคลัตช์กันตลอด ขับรถไม่เป็นคลัตช์ก็ไม่นะแต่ไม่ใช่คันนี้นะครับ คันนี้มือโปรมือโปร โอ้รถกรุงเทพมหานครเยอะแยะไปหมดครับ พระธาตุ พระมหาธาตุนพ เมธานีดลนะครับตอนนี้เราผ่านระดับความสูง สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เมตรแล้วครับตอนนี้ จะเร็ว นี้ก็ออกจากกิ่วแม่ปาน จะขึ้นสู่ จุดสูงสุดของดอยอินทนนท์แล้วครับผม ว้าวหมอกข้างหน้าเป็นไง บางจังหวะนี่ก็ใช้เกียร์สามนี่ก็สบายครับตัวเนี้ย ถ้าไม่มีรถสกัดตัดรอบให้มันตกนะฮะ ชูดมายาวๆก็ทำได้ กี้ตรงกิ่วแม่ปานก็บอก Almera ขึ้นมาได้ด้วยว้าวภูมิใจ ภูมิใจทำให้ Almera เป็นสื่อมวลชนคนแรกว่าไม่รู้นะที่มา test ถึงดอยอินทนนท์จุดสูงสุดของประเทศไทย และแล้วเราก็มาจุดสูงสุด ของดอยอินทนนท์แล้วครับโอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับ สูงสุดแดนสยามครับดูป้าย
เที่ยวไปตามตะวันโบกบันไปตามลม สนุกสุขสม
สูงสุดแดนสยามสูงสุด
หัวใจนายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอบหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ทำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้ากว่าในเมือง
เราก็
เทียบรุ่งเรืองก็คงจะไม่
มาสำรวจนะครับ เราได้ห้องพักราคาเท่าไหร่นะครับ
โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ
เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น
นั่นแหละใส
วีไอพี นะครับ
วัดความรุ่งเรือง
สาม สามเตียงเลยครับ นี่ครับ มีประตูหลังบ้านนะครับ น้ำอุ่นด้วยระบบแก๊สครับ ห้องน้ำชักโครกอย่างดีครับ แม่มีจานดาวเทียมให้เราแต่ว่าหมอกมันบังดาจานดาวเทียม หมอกเยอะมาก
เที่ยวตามใจปองต้องตามทาง
เมนูของเราวันนี้คืออะไรครับ
สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า
ใส่ผักที่บ้าน
มันในความจริง
อืม
แต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร
อืม
อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน
ดาวอยู่เหรอ ตอนนี้ก็หกโมงนิดๆ
ป้าไม่ดูหนูสิ
บ้านข้าอยู่บนดอยเมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา อยู่ตามประสาคนดอย ข้าบ่รวยบ่จน บ่เป็นคนสำออยเกิดเป็นคนบนดอย บ่ต้องคอยง้อใคร
อ่ะพูดเลย
บ้านสู่อยู่ในเมือง มุงกระเบื้องสีใส บ้านข้าอยู่กลางไพร มุงโดยใบตองตึง
มีบายบายด้วย
สู่ซอบเพลงฝรั่ง ข้าชอบฟังเสียงซึ้งเอาตึงตึงตะติดตึง คดีซึ้งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยซอกกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ ถ้าสู่อยากกินข้าวสู่ต้องไปไถนา ถ้าสู่อยากกินปลา ก็ต้องไปหาในห้วย ถ้าสู่ปลูกดอกไฟ สู่ได้ใส่เสื้อสวยแต่ถ้าสู่อยากถูกหวย ก็เสียใจด้วยคน บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยซอกกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ